ส่วนตัวข่อยนะครับผมก็จะเล่นแบบทะลุเส้นไปเลยนะครับผมนะก็เป็นน้ำเงินเนาะอ่ะไม้นี้ก็ใส่น้ำเงินไปครับผม
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
ก็มันจะมีขีดมีวงกลมนะครับผมนะอันน้อยๆนะครับผมนะอันอยู่อันฝั่งน้ำเงินไอ้ฝั่งน้ำเงินนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มันก็จะเป็นขีดขีดขีดอันนี้คือตาต่อไปนะครับถ้ามันออกน้ำเงินมันก็จะขีดตามนั้นเลยนะครับอ่ะสำหรับคนที่ยังบอกเข้าใจนะครับผมนะอ่ะปอกแอร์นะครับอ่ะปอกแอร์นะครับได้คู่ด้วยนะครับได้คู่ห้าร้อยนะครับผมบาทแล้วบาทแล้วนะครับว้ายบางนี่เต็มข้อเลยนะครับเต็มกินครับผมแสนแปดวันเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องสวยเห็นบ่
Banker สูตร Player แปดแต้ม Player ชนะ
เบิ้งสามเข้าไพ่นะครับผมนะคือมันทะลุทะลุเบิดเลยนะครับเว้ยเห็นบ่ ถือเน้นๆเลยนะครับผมนะตามน้ำเงินมานะครับผมก็เห็นบ่
เริ่มการวางเดิมพัน
น้ำเงินทั้งแถวนะครับผม
ใกล้จะชนะแล้วค่ะ
อ่ะผมก็จะตามให้สุดซอยไปเลยแล้วกันนะครับผมมาจนกว่ามันจะตัดนะครับผมอ่ะ
อีกนิดนึง
ไม้นี้เราก็ตามน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับผมนะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ความโชค